สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางช่องเลขพยากรณ์นะครับ มาถึงคู่ที่ ทุกคนก็สนใจนะ ส่วนใหญ่ก็โดน ผลักดันนะครับมาโดนโดนแนะนำมาจาก หลายๆสำนักว่ามันเป็นเลขนารีอุปถัมภ์ใช่ไหม สองห้าห้าสองแต่สำหรับผมแล้ว <coughs> ผมตั้งชื่อเป็นนักสู้ผู้มุ่งมั่น ต่างกันไหม ก็ต่างกันนะ ก็แน่นอนครับคือผมแค่รู้สึกว่า เลขนี้มันเป็นแบบนั้น แต่ว่าแค่มุมมองในแต่ละเรื่องเนี่ย คือผมจะบอกว่า การทำนายหรือการเขียน บทความหรือคำทำนายอะไรออกมาแล้วเราเราเวลาที่เรา เพราะว่าธุรกิจบ้านเราอ่ะมันเป็นธุรกิจที่เกี่ยวกับความเชื่อมันทำได้ง่ายไง เพราะบ้านเราเป็นเป็นเขาเรียกว่าอะไร ประเทศไทยมีศาสนาเป็นของตัวเองคือศาสนาไทย เลือกเชื่อมันมีความเชื่อในรูปแบบของตัวเองว่าจะเป็นพุทธพราหมณ์ฮินดู หรืออะไรก็ตามที่เป็นโหราศาสตร์ จะมาเป็นความเชื่อที่แบบรวมผนวกกัน <laughs> เราก็จะโดน อะไรที่รู้อ่านแล้วรู้สึกแบบโหยมันต้องอย่างนั้นโหยมันต้องอย่างนี้ไอ้คำว่าโหยมันต้องเนี่ย มันทำให้เราไม่เข้าใจ แนวทางของตัวเลขนะครับ อ่ะโอเค มา ที่มากันก่อน สองห้าห้าสองครับเกิดจากเลขคู่ธาตุดินนะสี่และห้าเป็นธาตุดินนะครับสองก็เด่นเรื่องความอ่อนโยนการเข้าถึงบุคคลห้าเด่นเด่นเด่นเรื่องของการใช้ความรู้การใช้สติปัญญาในการจัดการสิ่งต่างๆนะครับมีความ มุ่งมั่นตั้งใจในการหาความรู้ หรือว่าเก็บรวบรวมความรู้เป็นคนที่ชอบพิจารณานะครับ พอมาเจอคู่กันเนี่ยนะครับ ก็ เข้าไป ก็ก็ดูโพย <laughs> นะครับ พอมาเจอคู่กันเนี่ย ทำให้พื้นฐานน่ะเขาจะเป็นคนที่ เป็นคนที่ ค่อนข้างจะ เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองทำ และสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยต้องเข้าถึงคนที่ เขารู้จักหรือคนที่เขารักเขาใคร่เนี่ย คือตั้งใจทำอย่างมาก อ่า ทั้งทั้งเรื่องตัวเองนะแล้วก็เรื่องคนที่ตัวเอง แบบคนในครอบครัวเพื่อนฝูงอะไรพวกเนี้ยหรือว่า ตะกงตระกูลอะไรพวกเนี้ย เขาเป็นคนแบบนั้น เขาเป็นคนประมาณว่าทำจริงจังมาก เอาเฉพาะเรื่องของตัวเองก่อนนะ เอาเรื่องตัวเองก่อนเขาเป็นคนที่ถ้าหยิบจับทำอะไรทำอย่างพิถีพิถันทำอย่างเป็นขั้นเป็นตอน อ่า ทำอย่างแบบ ค่อยๆทำอ่ะค่อยๆเป็นค่อยๆไปทำอย่างตั้งใจแล้ว คืออยากให้ เขาเป็นคนที่อยากให้ผลงานออกมาเป็นที่น่าเชื่อถือ เป็นที่น่าไว้วางใจเป็นที่น่าเคารพ เคารพในผลงานเคารพในวิธีการทำงานของตัวเองเขาถึงตั้งใจทำงานอย่างมาก มันเป็นเลขที่ ขนาดไม่ใช่ความรุนแรงแต่มันเป็นเลขที่เหนื่อยเหนื่อยในลักษณะที่ว่า เราอยากให้มัน มีรูปแบบที่ออกมาดูดีที่สุด อ่าถึงบางทีมันอาจจะไม่ดูดีสุดแต่ก็ขอให้มันน่าเชื่อถือขอให้มันมี ผมเรียกว่าเป็นคนที่ทำงานอย่างมีมาตรฐาน มาตรฐานสูงอ่ะ คนเลขนี้มาตรฐานสูง ต้องมีรูปแบบอย่างนี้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 คือบอกใครยังไงก็ต้องอย่างนั้น นะครับบอกใครยังไงหรือว่ารับปากว่าจะทำอะไรได้ก็ต้องทำอย่างนั้น คือเป็นคนปากหนักมาก รับผิดชอบสูง อ่าผมถึงบอกว่าเขาเป็นนักสู้ที่มุ่งมั่นไง อะไรที่เขาพูดอะไรที่เขาทำอะไรที่เขาลงมือ อะไรที่เขารับมาแล้วเขาต้องทำให้ได้ อ่าโอเคนะครับนี่คือเลขนี้ละเอียด ผมเรียกว่าละเอียดละออพิถีพิถันแล้วกัน แต่อาจจะไม่ยิกยิกยิกนะ <laughs> อาจจะคืออยากให้ครบถ้วนกระบวนความอะไรประมาณนี้นะครับอ่าเป็นคนประมาณนี้นะครับถามว่าความโดดเด่นอยู่อยู่ที่ตรงไหนที่สุดในหน้ากลางท้าย ผมว่าน่าอยู่แถวกลางๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่า คนแบบนี้ใครๆก็อยากให้ทำไงเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราสั่งเขาสมมติเขาเป็นลูกน้องนะเราสั่งให้เขาทำแบบนี้เขาจะทำแบบที่เราพูดเลยที่เรานึกว่าจะให้เราอยากจะให้เขาทำไง เขาทำได้อย่างนั้นเลย พยายามทำงานให้เข้ากับสิ่งที่เราเป็นคนสั่ง หรือถ้าเขาเป็นลูกพี่เนี่ย ถ้าเกิดเราทำไม่ได้นะ หรือเราเป็นลูกน้องเราทำไม่ได้อย่างที่เขาสั่งเขาจะ เข้ามาแบบว่ามาแทบจะมาทำแทนอ่ะ คือดูแลมากดูแลสุดๆว่าเอออยากให้ผลงานแต่ที่เขามาทำแทนไม่ใช่ว่าเขารักเราหรืออะไรมากมายนะคือเขาอยากให้งานที่เขารับผิดชอบนั้นนะมันออกมาดีที่สุด ตัวคนที่ใช้อะค่อนข้างเหนื่อย <laughs> ในในเรื่องในเรื่องนี้แต่ว่าไม่ได้แบบ ทำอะไรรุนแรงอะไรนะก็คือ พยายามทำให้มันดีที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้เขาเป็นคนที่ถ้าเป็นเรื่องงานนะมุ่งมั่นตั้งใจทำงานมากๆนะครับรับผิดชอบสูงมากๆนะ อ่านี่คือแถวกลางๆถ้าเป็นบุคลิกภายนอกก็เป็นคนวางตัวดีครับแต่งตัวถูกกาลเทศะ ง่ายๆสบายๆประมาณว่า แต่งตัวไม่ได้ไม่ได้เลิศหรูไม่ได้อะไรนะแต่แต่แต่ถามว่าแต่งตัวแบบถูกกาลเทศะไหมก็โอเค เป็นคนแต่งตัวดีอะนะครับเป็นคนแต่งตัวดีมากแต่ก็อาจจะไม่ได้แต่งนงแต่งหน้าอะไรที่มันดูเวอร์วังอลังการแรงดูดอะไรขนาดนั้น แต่ก็ดูดีนะครับเป็นเขาเรียกว่าภูมิฐานแล้วกันทรงแบบภูมิฐานนะครับ ภูมิฐานเนี่ยก็แฝงด้วยความแบบ นิ่มนวลอ่ะเออทำให้บุคลิกแบบเนี้ย มันดูอบอุ่น มันดูแบบดูแลคนอื่นได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะมันดูแบบ หน้าเขาเรียกว่าอะไร ฝากผีฝากไข้ได้แบบเอ้ย ประมาณว่าอบอุ่นอ่ะ อืม น่ากอดอะไรเงี้ย อืม คือไม่ดุเลย เป็นคนแบบนิ่มๆนิ่งๆอ่ะประมาณเนี้ยนะครับ อ่ะอีกอย่างคือเขาเป็นคนดูซื่อๆใสๆซื่อๆถ้าเป็นผู้หญิงนะจะเป็นดูใสๆซื่อๆอะไรเงี้ย อ่ะอันนี้แล้วแต่คนชอบนะนี่คือบุคลิกภายนอกแถวหน้าๆนะ คราวเนี้ย สิ่งที่น่าจะกังวลที่สุดของเลขคู่นี้มันก็น่าน่าอยู่แถวตำแหน่งท้ายๆเพราะว่า มันจะเป็นลักษณะของคนที่ยึดมั่นในตัวเองมีความมั่นใจสูง อ่ามันคนยึดมั่นในตัวเองนะเพราะเป็นธาตุดินไงแล้วมันเป็นอย่างนี้ด้วย อ่าถ้าเป็นสองสองก็จะออกไปทางอ่อนโยนมากใช่ไหมแต่นี่มันเป็นสองห้าคือ อ่อนด้วยแล้วก็เข้าถึงคนอื่นด้วยแล้วก็มั่นใจในตัวเองด้วย พอถ้าเขาตัดสินใจว่าเรื่องนี้เรื่องนี้จะต้องเป็นแบบนี้แบบนี้มันจะต้องเป็นแบบนั้น แต่ว่าจะไม่ได้เป็นเชิงหัวแข็งแบบเด็ดขาดนะจะเป็นคนที่แบบว่าถ้าคนอื่นคิดไม่เหมือนกันหรือคนอื่นที่แบบว่า มองภาพไม่เหมือนกัน เขาจะพยายาม ปรับถ้าเขาปรับคนอื่นไม่ได้เขาจะปรับตัวเอง ซึ่งมันก็เหนื่อย เหนื่อยในมุมที่แบบว่า คืออยากให้จะมีความรู้สึกว่าอยากให้มันผลออกมาดีที่สุด ผลออกมาให้มันดีที่สุดนะครับ ก็คือมันก็เลยกลายเป็นคนที่ถามว่าเครียดไหมก็ระดับหนึ่งครับแต่ไม่ถึงกับเครียดมากแต่มันมีความยึดยึดมั่นตัวเองอะ อยู่สูงพอสมควร เป็นคนที่เปลี่ยนแปลงอะไรค่อนข้างยากนิดนึง ยกเว้นกรณีที่มีคนแบบมีเหตุมีผลที่สามารถฟังขึ้นมีอะไรที่มันแบบโอ้ย เออมันเนี่ยคุณเหตุผลขนาดนี้นะมีคนรองรับเป็นตั้งหลายคนนะว่าอย่างนี้อย่างนี้เห็นไหมคนนั้นถามคนนั้นถามคนนี้หรือว่าผลงานวิจัยออกมาประมาณนี้นะ เออที่คุณคิดอ่ะมันอาจจะแบบคลาดเคลื่อนนิดนึงนะอะไรคือมาพูดกับเขาดีๆแล้วก็มีเหตุมีผลรองรับอย่างครบถ้วนอ่ะเขาก็จะฟัง มันต้องขนาดนั้นไง แต่ถ้าคุณมาแบบว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนๆเป็นคนแบบเฮ้ยทำไมชอบเถียงชอบ คือถ้าคุณไม่มีเหตุผลไปหาเขาอ่ะเขาไม่ฟังคุณหรอกเขาแทบจะไม่เชื่อด้วยซ้ำเพราะคิดว่าสิ่งตรงนั้นมัน มันไม่มีเหตุไม่มีผลน่ะ เขาเป็นคนที่เหตุผลเยอะเหมือนกันนะ <laughs> นะถึงแม้ว่าเขาจะอาจจะไม่ อาจจะไม่โต้เถียงรุนแรงแต่คือถ้าคุณได้คุยกับคนลักษณะของเลขสองห้าที่อยู่แถวท้ายๆนะคุณจะรู้สึกแบบ เฮ้ยยากเว้ย เออทำไมไม่มีแบบ เขาเรียกว่าทำไมเธอไม่ใช้ passion ไม่ใช้อะไรในการคิดบ้างทำไมต้องหาแต่เหตุผลเลยอะไรเงี้ย <laughs> เออมันจะเป็นลักษณะแบบนั้นอะ ทำให้มันก็จะมีบางคำทำนายในในบางตำราว่าชอบเถียงไง ลักษณะที่เขาเถียง ก็จะอย่างนี้แหละถ้าคุณไม่มีเหตุผลคือจบเถียงไม่ได้ เขาจะเขาจะพอเขาถามกลับคุณจะรู้สึกรำคาญ เพราะว่ามันอะไรกันนักหนาวะอะไรเงี้ยอันนี้คือข้อด้อยที่มันอยู่แถวท้ายๆนะ แต่จริงๆถ้าเราเข้าใจเขานะ คือถ้าเราเป็นคนที่มีเหตุผลหรือว่าเราเป็นคนที่แบบเออเราพร้อมว่าเนี่ยเหตุผลที่เราจะต้องไปไปคุยกับคนคนนี้คนเลขสองห้าห้าสองเนี่ยเพราะว่ามันมีเหตุแบบนี้มีสิ่งนู้นนี่นั่นรองรับคือถ้าคุณมีเหตุผลเต็มที่ เขาก็ฟังแล้วฟังแบบเชื่อด้วยนะ คุณอย่าไปพูดพึ่งคุณอย่าไปพึ่งไปโทษเขาว่าเขาเป็นคนโอ้โหหัวแข็งดื้อรั้นนู่นนี่นั่นอะไรต้องดูตัวเองก่อนด้วย <laughs> เป็นยังไง นะ อ่าถ้าโอเคเหตุผลนี้ได้โอเคมันก็เลยเป็นการเป็นเรื่อง drop ของเรื่องสองห้าในเรื่องของการตัดสินใจตรงนี้แหละ แต่ถ้าถามว่า เขาเป็นคนเด็ดขาดไหมเป็นคนรับผิดชอบสูงไหมการคิดแบบเนี้ยผมว่าโอเคมันเป็นเรื่องเชิงดีแต่ข้อด้อยก็อย่างที่ว่าไปนะครับ ที่ว่าเถียงเถียงเพราะอะไรก็นี่แหละเหตุผลเป็นอย่างเงี้ย นะครับอ่ะ คราวนี้มาเรื่องอื่นบ้าง เรื่องความรักไว้ก่อน นี่ที่ผมชอบพูด การเงิน เรื่องเก็บเงินเนี่ยผมมองว่าเป็นคนที่จัดการการเงินที่จะต้องใช้จ่ายได้ดี อ่า ผมเคยบอกแล้วว่าการจัดการการเงินได้ดีไม่ใช่ว่าไม่ใช้คือใช้เท่าที่จำเป็นถึงจะใช้แล้วก็ใช้เท่าที่ ครอบครัวหรือว่าคนใกล้ชิดมันดูมีประโยชน์ที่สุดคุ้มค่าที่สุดก็ถึงจะใช้ นะครับแต่ก็ว่าใช่ไม่ใช่ไม่ใช้เลยไม่ ไม่ใช่ว่า โอ้ยฉันยังเก็บเงินไม่ได้เท่านี้เลยข้าวเย็นวันนี้ก็ไม่กินหรอก <laughs> อะไรเงี้ยก็ไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ ข้าวกินปกติแหละซื้อของก็ ถ้ามันต้องซื้อก็ซื้อนะครับแต่ว่าซื้อของจำเป็นก็ใช้เงินค่อนข้าง ใช้เงินค่อนข้างเป็นแล้วกันนะครับส่วนเรื่องการหาก็อาจจะไม่ได้โดดเด่นในการหาแต่ก็ไม่ได้ด้อยนะเพราะว่ามีเลขสองอยู่มันหมายถึงเลขทรัพย์เพราะฉะนั้น วิธีการหาก็จะแต่ว่าวิธีการหาเขาอาจจะดูไม่หลากหลายอาจจะแบบยึดแนวทางสมมติมีอาชีพนึงก็จะเอาอาชีพนี้เป็นหลักให้มันเป็นรายได้หลัก รายได้เสริมก็อาจจะมีบ้างอะไรเงี้ยแต่คืออาจจะหารายได้เสริมไม่ค่อยเก่ง เพราะว่าเขาจะทุ่มเทกับเพราะอย่างที่ผมบอกว่าเขาเด่นเรื่องของการงานที่ต้องรับผิดชอบใช่ไหมเขาอาจจะทุ่มเท ในส่วนที่เขาทำงานอยู่ให้เยอะขึ้นเพื่อจะให้แบบได้โบนัสได้อะไรอย่างเงี้ย อืมลักษณะก็จะเป็นแบบนั้น นะครับก็ถ้าเป็นเรื่องการเงินเรื่องการหาเงินนะ ผมว่าเต็มสิบก็ได้เจ็ดได้แปดประมาณนี้นะครับอืม แต่เรื่องการเก็บเนี่ยผมให้เป็นหลัก หลักแปดหลักเก้าหลักสิบเลยอืมถือว่าจัดการการเงินได้โอเคมากนะครับนะนี่คือ ภาพรวมด้านการเงินก่อนนะครับ อ่ะโอเค เรื่องที่ถกเถียงกัน <laughs> ที่สุดของเลขนี้ก็คือนารีอุปถัมภ์จริงไหม อ่ะมองแบบนี้ครับ ที่ผมรีวิวมาทั้งหมดเนี่ย ของเลขคู่นี้นะ และให้มองเป็นผู้ชาย ผู้ชายส่วนใหญ่ผู้ชายประเทศไทย ตามวัฒนธรรมไทยเป็นคนประมาณนี้ มีความเป็นตัวเองสูงแต่ก็ ห่วงใยคนอื่นคือมันเป็นลักษณะของพ่อบ้าน ผู้นำครอบครัว อ่าต้องมีความแบบมุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็มีเหตุมีผล อ่าเป็นสิ่งที่สมัยก่อนนู้นเลยผมเคยพูดในชั้นเรียนว่ามันเป็นเลขคู่ที่เกี่ยวกับยุคสมัย สมัยนู้นเลขสองห้ามันก็หมายความว่าผู้ชายแต่มันเป็นปกติไงเพราะผู้ชายประเทศไทยก็เป็นแบบนี้ทั้งนั้น ผู้ชายในธรรมชาติคืออาจจะไม่ใช่ประเทศไทยด้วยบางประเทศด้วยนะครับอันนี้ผมพูดให้ฟังว่าไม่อยากไปก้าวก่ายประเทศอื่นเนาะนะครับก็คือมีความรับผิดชอบสูงอ่ามีความมั่นใจในตัวเองมุ่งมั่นตั้งใจทำงานนู่นนี่นั่นใช่ไหม แล้วก็ดูแลรับผิดชอบครอบครัวได้ดีพอเป็นเลขแบบนี้พอมีลักษณะแบบนี้ปุ๊บ คนที่เป็นลักษณะนี้รับผิดชอบแล้วก็ถ้ารักใครก็รักจริงอะไรพวกเนี้ย เขาจึงเป็นคนที่ ใครๆก็ต้องการหมายถึงว่าผู้หญิงอ่ะก็ต้องชอบผู้ชายแบบนี้แหละรับผิดชอบก็ดีบุคลิกอบอุ่นด้วยใช่ไหมบุคลิกอบอุ่นอ่าดูแลครอบครัวได้ดีทำมาหาเงินใช้จ่ายแบบไม่ฟุ่มเฟือยอ่าแล้วก็ตั้งมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานแบบเนี้ยผู้หญิงก็ชอบสิครับ ใช่ไหม เออถ้าผู้หญิงไปอยู่ด้วยก็ชอบผู้หญิงถึงแบบ ชอบมาช่วยเหลือชอบมาอะไรอย่างนี้เพราะบุคลิกที่ดูอบอุ่นแล้วก็ดูตั้งใจทำงานขยันขันแข็ง เออมันก็แค่นั้น ก็ได้แค่นั้น แต่เชื่อไหมผม พอมันมีคนบอกว่านารีอุปถัมภ์แล้วไปอ่านคำทำนายว่าจะจะได้มีเหตุให้ผู้หญิงมาช่วยเหลือผู้หญิงก็ช่วยเหลือก็เอาไปใช้ แต่ที่ผมเล่ามามันไม่ได้ง่ายใช่ไหม เลขคนที่มีเลขสองห้าไม่ได้ง่ายเพราะรับผิดชอบสูง ตั้งใจทำงานมันมุ่งมั่นเออมันไม่ย่อท้อรับงานมารับผิดชอบสูงเข้าไปทำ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  เคยมีบางเคส ที่ลองไงลองใช้ อ่า แล้วมีความรู้สึกว่า มันไม่สบายมันไม่มันไม่ชิลเว้ย <laughs> มันรับผิดชอบเยอะมันทำเยอะ ผู้ชายบางคนแทบจะ ไม่ทำไม่เอาเลย อืมแต่มุมกลับกันนะ อันนี้คือผู้ชายบางคนเนี่ยเปลี่ยนเลยไม่เอา ทางทางที่นี่นารีอุปถัมภ์ไง <laughs> เอออุปถัมภ์เพราะเราเป็นคนขยันอดทนนะ เป็นคนทำตัวแล้วดูอบอุ่นทำให้ครอบครัวดูดีมีความมั่นใจ ถ้าคุณไม่ใช่อ่ะ <laughs> พื้นฐานคุณไม่ใช่แล้วคุณอ่านแค่ว่าเลขนารีอุปถัมภ์ยอมมาใช้ เออโดนซะ <laughs> นะครับแนวเป็นแบบนั้น อันเนี้ยผมพูดให้ฟังก่อนถ้าถ้าใครผู้ชายนะการตัดสินใจใช้อ่ะเออก็จะประมาณเนี้ย มันจะรู้สึกได้เองแหละเวลาที่คุณทำอะไรลงไปก็จะเป็นประมาณเนี้ย นู่นนี่นั่นก็จะได้รับผิดชอบนู่นนี่นั่นก็ได้ทำผิดชอบได้ทำได้แล้วแต่มันก็ดีไง ก็ดูเป็นคนดีดีเนี่ย <laughs> นะครับ อ่ะคราวนี้ปัญหาก็คือมันก็จะมีคำทำนายต่อไปว่าถ้าผู้หญิงใช้ก็จะกลับกันจะได้ดูแลผู้ชาย แล้วก็มองภาพรวมที่ผมรีวิวไปเมื่อสักครู่เช่นกันนะครับก็คือ ผู้หญิงที่เป็นแบบเนี้ย เป็นยังไง รักใครก็รักจริงใช่ไหม ตั้งใจทำงานมุ่งมั่นขยันรับผิดชอบสูง โอ้โห เหนื่อยอะ <laughs> แล้วมันเป็นเลขที่เหมาะกับผู้หญิงตรงที่ว่า ผู้หญิงก็ทรงแบบนี้อยู่แล้วในปัจจุบันนะไม่ใช่ในอดีตนะครับเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ในอดีตนะไม่ใช่ในปัจจุบัน ซึ่งในปัจจุบันผู้หญิงจะชอบเน้นแนวแบบ หวือหวาหวือหวา แต่เลขสองห้าเนี่ยในอดีตเนี่ย มันเป็นเลขที่ถ้าตกในดวงชะตาใครมักจะได้เขาบอกว่า มักจะได้แบบ ได้คู่อ่ะ เพราะว่าผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่มุ่งมั่นตั้งใจรับผิดชอบรักครอบครัวเป็นเลขแม่ศรีเรือนอ่ะ นึกออกไหมทำกับข้าวก็ได้ดูแลลูกก็ได้ดูแลสามีก็ได้ ทำได้ทุกอย่างในบ้าน แล้วก็เชื่อฟังหรือว่า ถ้าเกิดว่าเขาเปิดใจเชื่อฟังใครหรือว่ารับใครหรือคนนั้นมีเหตุมีผลมากกว่าเขาอะไรเงี้ยเขาก็จะฟังอย่างที่ผมบอกตอนตอนท้ายๆเรื่องของการตัดสินใจเขาจะฟังอย่างดีเลย แล้วถ้าเกิดว่าสามีเขาเป็นคนอย่างนั้นด้วยสามีเขาเป็นคนแบบมีเหตุมีผลนู่นนี่นั่นด้วย โอ้โหมันยิ่งแบบ ทำให้เขาเชื่อฟัง แต่ว่า ลักษณะแบบเนี้ยสมัยปัจจุบันอะ ผู้หญิงเขาไม่ชอบกันไง เออผู้หญิงเขาไม่ชอบกันเอาผมเอาใช้คำว่าชอบไม่ชอบนะผมไม่บอกว่ามันดีไม่ดีนะเขาไม่ชอบกันใครจะไปชอบใครจะไปนู่นนี่นั่นแต่ถามว่า ลองถ้าคุณมองลองกลับกัน ถ้าคุณเป็นผู้ชายแล้วมีผู้หญิงแบบเนี้ยรับผิดชอบมากๆเป็นผมนะส่วนตัวผมผมก็ชอบ แต่ผมไม่ได้บอกว่าผมจะไปกดขี่ข่มเหงให้เธอทำตามนู่นนี่นั่นนะ ผมมีความรู้สึกว่าเขาดูแลเราได้เขาเป็นบั้นปลายชีวิตหรือว่าเขาเป็นแบบ ไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรของเราอ่ะเขาดูแลเราไปตลอดไม่ว่าเขาก็พร้อมจะรักเราอะไรอย่างเงี้ย นึกออกไหมถ้าผู้ชายมองอ่ะว่าจะเป็นมองแบบนั้น แต่ผมไม่ได้ชี้โพรงให้กระรอกให้ผู้ชายไปให้เมียใช้อะไรนี้นะ เราต้องถามเขาก่อนว่าการไปเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเบอร์อะไรพวกนั้นเป็นการล่วงล่วงชะตา คู่อ่ะนึกออกไหมมันไม่โอเคนะ <laughs> อย่าไปทำ <laughs> นะครับถ้าให้มันเกิดจากสิ่งที่ชะตาเขาเป็นเองดีกว่านะครับ อ่ะคราวนี้ผู้หญิงก็คงเข้าใจแล้วนะครับว่าทำไมเราถึงแบบ ไปเปย์ผู้ชายทำไม เวลาที่คุณมีเพื่อน ส่วนใหญ่ที่มันจะเป็นเคสคือเคสเพื่อนไปเจอเลขที่มีเลขนี้แล้วแบบทำไมเธอต้องไปทนทำไมเธอต้องทำนู่นนี่นั่นอะไรต้องเลี้ยงต้องเปย์นู่นนี่นั่นนี่คือบุคลิกเขาเป็นแบบนั้นไงครับเขาเป็นคนที่รักใครรักจริง แล้วเขาแบบว่าจริงจังกับ คนที่เขาเขาเชื่อใจ อ่าเขาก็ไม่ได้โทษอะไรเรา นึกออกไหมเขาไม่ได้โทษเพื่อนไม่โทษอะไรแต่เขาก็รักของเขา ในสไตล์แบบนั้นเขาอยากจะดูแลคู่รักหรือคนที่เขาเปิดใจไปแล้วให้ดีที่สุด อืม นะครับมันก็จะเป็นสไตล์คือเราก็เข้าใจคนเลขนี้ด้วยแหละ เราต้องเข้าใจเขาด้วยแหละเออ ถ้าคู่เขาดี การที่เขามีเลขเนี่ยสำหรับผู้หญิงนะครับการที่เขามีเลขเนี่ย มันก็ทำให้อยู่กันยืดยืดยาวๆเพราะว่าสามีก็เป็นคนดีด้วย แล้วภรรยาตัวเองก็มีแนวทางแบบสองห้าปุ๊บ นั่นแหละ มันก็อยู่กันได้ยืดๆอ่ะ แต่ข้อ <laughs> แต่ข้อด้อยคือสามีมันจะดีไหม <laughs> อันนี้ผมไม่รู้นะแต่ถ้าสามีเป็นคนดีเนี่ยถ้าภรรยามีเลขเนี่ยโอ้โหอยู่กันยาวครับจนแก่จนเฒ่า ผมบอกแค่นี้แล้วกันแต่ถ้ามันไม่ใช่สไตล์คุณนะ คุณอยากจะแบบนู่นนี่นั่นที่มันไม่ต้องรับผิดชอบเยอะได้ไหมไม่ต้องแบบ ดูแลคนอื่นนู่นนี่นั่นมีความแบบยึดมั่นถือมั่นในความรักได้ไหม ก็ก็แล้วแต่ครับมันอาจจะไม่ตอบโจทย์แต่นี่ผมอธิบายให้ฟังว่าเส้นทางมันเป็นแบบนี้ ไม่ใช่เรื่องดีหรือไม่ดีเพราะว่าความรู้สึกดีหรือไม่ดีของเราอาจจะไม่เหมือนคนอื่น คนอาจจะชอบเลขสอง สองสองบางคนอาจจะชอบเลขสองหก อ่าบางคนไม่ชอบเลขนี้บางคนชอบสองแปดบางคนไม่ชอบชอบสองเก้าอะไรเงี้ย คือมันไม่มีหรอกครับดีไม่ดีสำหรับทุกคนมันมีแต่ชอบไม่ชอบ สำหรับทุกคน นะครับขนาดผู้ชายผมยกตัวอย่างไปมีเลขนี้ ใช้ไปสักพักรู้สึกโอ้โหอะไรเนี่ย ทำไมเหมือน Family Man เหลือเกินฉันไม่ใช่นะ <laughs> นั่นแหละ นะครับเพราะนั้น ก็ แล้วแต่มองนะครับว่า มันเป็นยังไงแต่คือมุมมันเป็นแบบนี้ อ่ะ ถ้าเข้าใจตัวเลขเราก็จะโอเคเองว่าเออมุมแบบนี้มันมีนะ นะครับ อ่ะ ก็ น่าจะครบถ้วนกระบวนความนะน่าจะเข้าใจกัน ได้ลึกซึ้งมากขึ้นนะครับเพราะว่า มันจะมีเลขกลุ่มเนี้ยผมก็โดนเขาเรียกว่า โดน โดน feedback กลับมาเหมือนกันว่าตอนที่ผมทำคลิปเนี้ยไม่ได้พูดอะไรเลยหัวเราะอย่างเดียว <laughs> ก็เอาโอเคเนี่ยกลับมาฟังใหม่นะครับมารายละเอียดมันเป็นแบบเนี้ย คุณคิดว่าคุณโอเคคุณยอมรับได้ไหมผมบอกได้เลยว่าถ้าคุณคุณคำฟังคำ ประโยคสั้นๆแล้วเอามา มารู้สึกว่าดีหรือไม่ดีตัดสินมันเลยเนี่ย คุณอาจจะพลาดอะไรบางอย่างก็ได้ เลขนี้ดีก็ต่อเมื่อ แนวทางคุณเป็นแบบนี้ เลขนี้ไม่ดีก็ต่อเมื่อแนวทางคุณไม่ได้เป็นแบบนี้ อ่าดีไม่ดีอยู่ที่แต่ละคนอะไรชอบไม่ชอบแต่ผมเชื่อนะ ไม่ว่าจะเลขคู่ไหนก็ตามนะครับถ้าคุณคิดพูดทำดี เลขมันจะท้อนแต่เรื่องดีๆแน่นอน เพราะจิตใจคุณเป็นคนดีงาม นะครับเพราะนั้นอย่าไปกลัว ไม่ว่าจะเป็นเลขนี้เองเลขอื่นเองเลขที่มันเสน่ห์เยอะเสน่ห์น้อยเลขสิ้นปงสิ้นเปลืองเลข อะไรที่แบบเขาว่ากันน่ะ ให้เราเป็นคนกำหนดเส้นทางเองดีกว่า ถ้าเราได้มีมันอยู่ไหนหรือว่าเราชอบมันน่ะเราชอบเลขนี้เราชอบเลขคู่นี้ไม่เฉพาะเลขคู่นี้คู่ไหนก็ได้ นะครับแต่เราใช้ความดีงามเป็นตัวกำหนดคิดพูดทำดีมีสติตลอดเวลา เลขคู่ไหนก็โอเคสำหรับคุณนะครับ อ่ะ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับให้ช่องผมด้วยจะไปสู่ ที่เดิมก็คือหมื่น ถ้าได้มากกว่านั้นก็ดี <laughs> หมื่นกว่านะครับบางคนก็ตกใจผมทิ้งมาทำไม <laughs> คือมันเป็นเหตุผลส่วนตัวครับผมแค่อยากทำใหม่ผมชอบเป็นคนชอบล้างไพ่ถ้าเกิดเห็นอะไรไม่ไม่ไม่ค่อยงั้นผมก็ล้างหมด รู้สึกไม่โอเคผมก็เปลี่ยนเลยผมเป็นคนไม่ค่อยยึดติดกับอะไร แล้วอีกเรื่องก็คือมันผมไม่ได้รายได้นะในคลิปเดิมในในในแม้ผมจะมีคนติดตามผมเป็นหมื่นกว่าก็ตามผมก็เฉยๆนะ เพราะว่าผมไม่ได้เปิดรับรายได้ อืมนะครับแต่แต่แต่อันเนี้ยเปิด <laughs> ด้านใหม่เนี่ยเปิดเพราะว่า ก็ลองไปศึกษาเพราะมีคนทักไงทำอย่างนั้นอย่างนี้นู่นนี่นั่นเออแบบ จะทำจริงจังแล้วล่ะก็คงจะเปิดช่องเป็นจริงจังแล้วล่ะให้มันสอดคล้องเพราะเห็นเราทำมาเป็นสิบปีอะแต่เราแบบ ทำด้วยความสนุกแต่ตอนนี้มันรู้สึกว่าเออมันเก็บประสบการณ์มาเยอะ เอามาแบบรีวิวให้ทุกคนเข้าใจในมุมมองของตัวเลขอะไรพวกนี้ ได้สนุกด้วยได้รายได้ด้วยแบบที่เขาเป็นๆกันลองดู <laughs> นะครับอขอบคุณทุกท่านมากครับที่ติดตามนะครับแล้วคลิปต่อไปจะเป็นอะไรยังไงก็เดี๋ยวฝากติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านมากครับสวัสดีครับ